สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติม มวยเด็ดเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยไทยเจ็ดสีหมอชิดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ โดยโปรโมเตอร์เดียเกตเพชรพร้อมทีมงานก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งนี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดแรกสาย บี คู่ที่หนึ่ง ระหว่างยอดบัวงามลูกกันทละเจอกับ รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ นัดแรกสาย บี คู่ที่สอง ระหว่างนำโชคบุรณามวยไทยใส่กับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน คู่ที่สามมวยไทยเจ็ดสี ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเจอกับสิงห์อุบลออุดอุดรที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้เด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์ เจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีทั้งสี่คู่ก็เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาย บี คู่ที่หนึ่ง ยอดบัวงามลูกกันทละเจอกับรุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับ ยอดบัวงามลูกกันทละอายุ สิบเก้า จากมหาสารคามส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ซ้อมที่ลูกกันทละมหาสารคาม ก็เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ ฟอร์มสามข้างหลังก็มีชนะน็อกยกสอง เอเจกกลมเกลียว ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ชนะน็อกยกสี่ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกยกสาม ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างอายุ สิบแปด จากเชียงใหม่ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ซ้อมที่สอยิ่งเจริญการช่างครับ ตัวนี้เป็นมวยประเภทไฟเตอร์อาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีหมัดแรงศอกคมบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง เป็นมวยฟอร์มสดพระเอกภูธรช้างเชียงใหม่ครับล่าสุดนี้เอาชนะคะแนนเปรมชัย เสลิมชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาย บี คู่ที่หนึ่งครับ ผู้ชนะคู่นี้ไปเจอกับผู้ชนะคู่ที่สองในนัดถัดไปผู้แพ้ก็ไปเจอผู้แพ้ครับ แดงยอดบัวงามลูกกันทละอายุ สิบเก้า เป็นรุ่นพี่หนึ่งปีได้ลอยนิดๆน้ำหนักปล่อยๆก็มากกว่าหนึ่งโลกระดูกมวยเมืองกรุงดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างเป็นรุ่นน้องเป็นพระเอกภูธรจากเชียงใหม่ฟอร์มสดกระดูกมวยเป็นรอง ทั้งคู่นี่เป็นมวยรูปร่างสูงยาวใกล้เคียงกันครับต้นๆผมมองว่ายอดบัวงามกระดูกเมืองกรุงดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายออกนำไปก่อน แต่ปลายๆผมมองว่าน้ำเงินรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง จะอาศัยร่างกายท่าทรหดที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดเร่งเครื่องแซงเอาชนะรุ่นพี่ ได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินครับรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองครับ นำโชค บุรณามวยไทย เจอกับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาย บี คู่ที่สองครับ ทางด้านนำโชคบุรณามวยไทยนี้อายุ ยี่สิบ จากเชียงใหม่ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้งซ้อมที่บุรณามวยไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดซ้ายบูดุดันขยันออกอาวุธ ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคม ระยะหลังนี่กลับไปเป็นพระเอกภูธร ฟอร์มก่อนหน้านั้นก็มีชนะน็อกยกสามศิลปไทย สิทธิพนมทองที่มวยมันสนั่นเมือง แพ้คะแนน ซินอิจิ เอ็กซิดิคอนยิมนะครับที่ศึกเพชรยินดี ล่าสุดก็แพ้คะแนนคมเพชรจากติ๊กอุบลที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปี หกเจ็ด ก็ ห่างหายจากเมืองกรุงไป เก้า เดือนนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย อายุ สิบแปด จากร้อยเอ็ดส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้ง ซ้อมที่ต่อพิทักษ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั๊มรัดฟัดตีตั้งรับจับทางได้เดินเป็นเหลี่ยมเชิงดีเก่าเกมครับ สามไฟหลังมีชนะนอกยกสี่ แสนเอกสราชภูมิที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้นอกยกสี่ยอดบัวงามลูกกันทละที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ล่าสุดก็แก้มือเอาชนะน็อกยกสามยอดบัวงามลูกกันทละได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับ คู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสี่สายบีคู่ที่สอง ผู้ชนะก็ไปเจอผู้ชนะคู่ที่หนึ่งผู้แพ้เจอผู้แพ้ครับในนัดถัดไป แดงนำโชคบูรณามวยไทยอายุยี่สิบเป็นรุ่นพี่สองปีเสียเปรียบส่วนสูง ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับแต่ว่าเวทปล่อยๆนี่มากกว่าหนึ่งโล น้ำเงินยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยได้สูงได้ลอยเหลี่ยมเชิงดีทั้งคู่นี่เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับ ต้นต้นนำโชค หมัดหนักศอกคมมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อน ส่วนปลายๆผมมองว่า ยอดเหล็กแหลมจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่า ดักสาดแข้งเตะซ้ายดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะนำโชคได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับ มวยไทยเจ็ดสี ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเจอกับสิงห์อุบลออุดอุดรหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เท่ากัน มุมแดงยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตอายุยี่สิบจากตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยหกสิบห้ากิโลกรัม ชกมาประมาณห้าสิบครั้ง ซ้อมที่รถสวยจ่าเจตจังหวัดเพชรบุรีครับ ก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวขาแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี เดินได้ตั้งรับเป็นเก๋าเกมครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาวินที่วันลุมพินี ล่าสุดก็แพ้คะแนนยอดเพชร พรหมคุณมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสิงห์อุบลออุดอุดรอายุยี่สิบปีเท่ากันจากพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลเช่นกัน ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยแปดสิบน้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลกรัมชกมาประมาณสี่สิบครั้งซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ก็เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลาแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ห้าไฟหลังชนะสองแพ้สาม สามครั้งหลังมีแพ้คะแนนวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนยอดเพชร เพชรพรหมคุณมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะน็อกยกสี่สิทธิศักดิ์สอประสบโชคที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นครับ คู่นี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองดอกบัวเพราะว่าเด็กทั้งคู่นี่เป็นเด็กอุบลด้วยกันนะครับ ส่วนสูงปักหัวตัวเท่าอายุ ยี่สิบ ปีเท่ากัน เวทปล่อยๆก็ หกสิบห้า เท่ากันครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะครับ แดงยอดเสกสรร เป็นเด็กอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลนะครับส่วนน้ำเงินสิงห์อุบลออุดรเป็นเด็กพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลครับ เข่าเจอเข่าสูงยาวเข่าแหลมเต็งเจ็บทั้งคู่นะครับ แดงยอดเสกสรร แพ้ยอดเพชรพอเจริญแพทย์มาส่วนสิงห์อุบลออุดรนี่ชนะยอดเพชรมาครับ สิงห์อุบลนี่สองไฟนี่โชว์ไว้สวยครับกำลังใจดีกว่าลูกมีลูกฮึดนะครับ ผมมองว่าจะเบียดเอาชนะยอดเสกสรรได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินสิงห์อุบลออุดรเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาวครับ มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ เด่นสิทธินายกทวีตพงศ์เจอกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ มุมแดงเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์นี่อายุ ยี่สิบแปด จากบุรีรัมย์ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด ครึ่ง ก็ชกมาร้อยกว่าครั้งซ้อมที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีบูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ฟอร์มสดครับห้าไฟหลังนี่ชนะสี่แพ้หนึ่ง สามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนเพชรสยามจอพัทริยาที่จังหวัดบุรีรัมย์ แพ้คะแนนวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดเอาชนะคะแนนเขี้ยวพระเบกคอมแพคที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม อายุ ยี่สิบห้า จากจังหวัดลำพูนส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเก้า กิโลกรัม นะครับ ก็ชกมาประมาณร้อยกว่าครั้งซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มจังหวัดลำพูนครับ ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงครับ แต่ว่าฟอร์มการชกนี่ยังอยู่ในช่วงขาลงครับห้าครั้งหลังชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่ง สามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรจักจั่นชห้าพยัคฆ์ที่จังหวัดอุบล แพ้คะแนนเอกลักษณ์สสมานกาเมนที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุด ไปแจ้งเกิดเอาไว้ชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ หก สิงหาคมปี หกหก ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ ที่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ผลก็เด่นสิทธินายกทวีปตะพงศ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนมา วันนี้เพชรมงคลได้โอกาสแก้มือล้างตาโดยเจอกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุ ยี่สิบห้า เป็นรุ่นน้อง สาม ปีได้สูงได้ลอย นะครับ กระดูกมวยนี้ก็พอๆกัน ทั้งคู่ประเภทไฟเตอร์ครับเปิดเกมบูดุดันเตะหนักต่อยแรงศอกคม โอกาสไม่ครบยกนี่มีสูงครับ สำหรับผมยังมองว่าเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์ครับเป็นรุ่นพี่ฟอร์มดีสดกว่าจะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่าเบียดเอาชนะเพชรมงคลย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ คู่นี้ผมให้แดงเด่นสิทธินายกทวีตพงศ์เป็นนายกเอ่อเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์มวยเด็ดเจ็ดสีทั้งสี่คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบมวยเด็ดเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้น้ำเงิน รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญกันช่างเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่สองให้น้ำเงินยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว เหลี่ยมมวย ไอ คิว มวยซ้ายผ่านตลอด คู่ที่สามก็ให้น้ำเงินครับสิงห์อุบลอาวุธอุดรเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สี่ให้แดงครับ เด่นสิทธินายกทวิตพงศ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว หนักแรงเร็วสายต่ำทำงานครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับกีฬามีแพ้มีชนะถ้าไม่ชอบก็ดูประกอบด้วยสายตาตัวเองแล้วค่อยตัดสินใจครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ